เอามาดูต่อกันที่คนนี้กันบ้างดีกว่าความช้ำไม่มีเกิดขึ้นแน่ๆนะคะสำหรับบอสแล้วก็จิ๊บปกฉัตรเรื่องความห่างของอายุหรืออะไรอย่างเงี้ยที่หลายคนชอบแซวกันไม่มีผลนะจ๊ะเพราะว่าคู่นี้เขาน่ารักกันมากๆเลยแล้วบอกเลยว่าคิดไปไกลถึงอนาคตแล้วด้วยนะคะพักหลังๆเนี่ยเอาจริงๆไปส่องมาไม่ค่อยได้เจอรูปคู่ก็จริงแต่อย่าไปคิดไปว่าเขาจะเลิกกันหรืออะไรนะคะบอกเลยว่าเตรียมจะคุกเข่าขอแต่งงานจิ๊บปกฉัตรจริงหรือเปล่าซึ่งฝ่ายชายก็บอกว่าอยากจะวิวาใจจะขาดแล้วแต่ติดอยู่ที่ฐานะเนี่ยมันยังไม่มั่นคงพอรอปั๊มเงินให้มากกว่านี้ก่อนนะครับจิ๊บไปฟังบอสพุทธิพงศ์กันหน่อยค่ะ
อืม ค่ะ อา เมื่อไรแต่งอะ
เรื่องแต่งงานนี่คือก็พูด ก็มาสักพักแล้วเนาะมันก็ต้องรออะไรหลายๆอย่างโดยเฉพาะ ผมนี่แหละที่อาจจะยังไม่แบบไม่มั่นคงมากอะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวให้มันแบบมั่นคงก่อนเราจะแต่งตอนนี้เราเอาตังค์ไหนไปขอเขาล่ะทำงานก่อนสิเรื่องความมั่นคงก็มันก็เป็นเรื่องความสำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันแหละเนาะที่จะลงหลักปักฐานกับใครสักคนหนึ่งเราก็อยากจะมั่นคงพอสมควรก่อนครับ
ก็รอไปก่อนนะคะอืม
ผู้ชายแบบนี้คิดดีเนาะแบบวางอนาคตไม่เอาแค่ว่าแบบแต่งปุบปับแล้วเดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากันแบบนั้นไม่ได้นะคะ
ใช่ ค่ะ อายุห่างกันไม่เท่าไร8ปีค่ะโอ้โฮอิจฉาจิ๊บจังเลยค่ะ